นี่น่าจะมาคุ้มมากเนี่ย
มันเว้าเพิ่งบ่ได้พี่อ้าย
โอ้ยว่าคู่มือมื้อนี้ก็ว่ามื้อนี้นะ
ป้า
ขายเงินเขาจะสอบไปนะ
มันกล้าป่ะน่ะบ่เดี๋ยวนี้
เออ
มันชวนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าขายข้าว
เออ คิดเบิ่ง
อย่าได้ซ้อค่ะ
มันเคยเนี่ยนะบริการเลย
ค่ำทั้งหลายสิเอางัวเข้าคอกเข้าแรงพี่น้องพงไปเฒ่ากันหนึ่งเขาหิวน้ำ ลูกเคยก็ย่างขึ้นไปหาเมียเอารถจักรนำเมียไปล่ะ สวัสดีอีกรอบเด้อพี่น้อง โอ้ สุดใจยายแปรละ เงึดหลายเงึดยายแปร เฮ้ย <coughs> หาโมงกลัวพี่น้อง จูงตัวนั้นตัวนี้ งอกได้มีแต่ตัวพีพี เห็นแต่หางกระดูกกับถูกกระแจก
ชีวิต มาบ่เฮ็ดให้เฮาโย่ โหดอยู่
อยากเห็ดผม จะเห็ดไปหาบอกเวอร์อันใด
เฮ็ดละป้ากันเฮ็ดละเฮ็ดให้อยู่ดิ
น่าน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 
คันเฮ็ดแล้วกูจะให้เฮ็ดดูได้ดิเดี๋ยวนี้
อืม
บ่ยากได้เดี๋ยวนี้
เฮาอยากได้เฮ้ย
เออกันเฮ็ดแล้วกูเก่งงามเลยไปหาแบบผู้ใหม่กูสิเฮ็ดให้อยู่เดี๋ยวนี้
<laughs> พี่น้องเอ้ยสิหัวสะดอก
เอาผัวพลังบ่ไม่ได้ว่าไปทางไหนก็ไปเออใครเลย
เฮาอยากได้เฮ้ยเพราะว่าแต่เครื่องทำหน้ากู
พี่น้อง EP 2 คัน
ไม่ได้เครื่องทำหน้าอยากได้อีคมอยู่ว่ะ
นั้น คันขายเขาไปเห็ดผมแหละไปเอาผัวผู้ใหม่นั่นตั้งเหี่ยงสิ
ว่าไปได้ไหมเฮ็ดแล้วเหรอบัดเกี่ยวเขาแล้วว่าไปได้ไหม
ผมมึงบ่ได้กูดมึงอยากยืดให้ได้
จะไปย่อมผมนี่ว่ะ
บ่นึกว่าอยากยืด
ห่วย เฮ้ย
600ผู้ใดสิ ยอมนั่นอีเจ้คนสวยนะ600 บาท มึงสิยอมสีใดใส่ให้เบิ่งดู ใส่ให้เบิ่งดู
มันบ่มี
บ่แล้วว่ามีแบบแล้ว
งาม
เฮ้ยเฮ้ย อีซีสีย้อมผมไปหาผัวใหม่ หายซะเนาะหายซะเนาะกูเอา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 
มาแล้วคัน
โห หายซะเนาะ
เขาสิหาให้กันว่าได้นั่นนะ
ทีนี่เด้อค่ะ
<coughs> หาย
ไม่ให้ขายเขาเนี่ยนี่ไม่ให้ขายยากนะเขาน่ะ
งามอยู่บ่
ทำเงิน 500-600นะ
งามอยู่
ไม่ให้ขายก็ได้ที่เขา
ขอไปหมัดเขาเอาก็ได้เนาะ
เออเอ้ย
นี่นะหน้าใกล้ๆเขาก็สิจ้าง
มันใจกูได้เฮ็ดแล้วโอเค
หายซะเนาะ
ไปหาผู้ใหม่เออกูสิให้เนี่ย
อีซีสิย้อมผมไปหาผัวใหม่เอื้อยกูหายซะเนาะ
จะได้ทำบาทเนาะ มันยังเงี้ยงว่าแป้น หาเงินอยู่
บาทหนึ่ง60,000 กว่าบาทได้เฮ้ยเดียวนี่นะ
ก็ใช่แล้วเราว่า หาหกมือหามันได้แล้วอ่ะ
ยังได้ข้ามบาทหนึ่งมาสั่น
ห่วย เฮ็ดแต่หน้าจังนั้นแหล้ว บ่ได้แล้ว
ขายหน้าต้นที่เฮ้ยขนาดหน้าน้องชิโน่จะไม่ได้บ่60,000 กว่าบาท ข้ามบาทหนึ่งขนาด ให้อีนวด ให้อีนวดซื้อเอา
ไอ้ละสวยมันก็ได้อีกมันกัน นี่นะนะ อะไรได้สิ
ซอยบักหม่ำนะ
แล้วสวย
แค่นี้กวนตะกี้นะบ่
อืม
มื้อน่ะเหลือแต่หมาดกับคนบ่พี่อ้าย
เออมาที่เขาให้เทิงกันแล้ว
เออ
แล้วบ่ได้ม่วนในแถวนี่
เออเออเออแถวนี้หมาดคนบ่แหละ
คนเบิดแล้วอยู่นี่ก็ได้
เออเออ
ทำไมบ่ฮอดอยู่บ้านซับฮอดแต่มันโมงน้อยบ่ได้ฮอดร้านค้า
โอ้
ทำไมบังเอิญหากับบ่กล้าเลย
จูงพี่น้องเอ้ยสายจูงเฮ้อ
นะครับ ถ้าบังเอิญหากับบ่กล้าเซ็นดอก
หึ
อันบังเอิญก็จะคล้องกันเซ็น
จูงตัวนั้นตัวนี้ บ่ยอมบอกลูกเคยอีนั่นเอาเฮ็ดเอง
โอ้ย
คันบ่บอกก็บ่เฮ็ดอันนั้นก็ได้
แต่มาบอกก็บ่เฮ็ดดอกแล้วเท่านั้นแล้วที่บอกก็ได้
ทั้งหนึ่งข้าวทั้งหิวน้ำหิวน้ำกับบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องมาน่ะเพิ่นหิวน้ำเนาะ
น้ำยังได้ใจ
บ่ทันแล้วนี่ก็ป้าขู่ไปจูงงัวเขาลักพู้ โอ้จะแม่นสาด
น้ำกินคือกันแล้วเขามาบอกมันก็บ่ไปเอา
เออเบิดก็เบิดอยู่ห่ะ
เบิดที่แนวนี่นะนี่เบิดก็เบิดนี่แหละ
อืม
เออมันก็เบิดหันแล้วเอาจะน้ำกินได้บ่บ่ได้คิดจริงๆบอกคือมื้อนั้นได้บอกเลยมื้อ
เออ เอามาพี่กูสิสัตว์ให้เอามาพี่ กูสิสัตว์ให้มึงไปแล่นเอามา บ่มีลมเฮ้ยมันบ่มีลม เอออิหยังปัก
ในบ้านก็ชวนไป เฮ็ดอันงานไทยอยู่
เนี่ยไปแม่
งานหยัง
เพื่อว่าเฮ็ดบัตรเฮ็ดบัตรก็เฮาเฮ็ดแล้วแหละบัตรนั่นเฮาอ่ะ
เออเออเออ
ไปแล้วแหละในแม่บ้านหั่น
กันมีโอกาส
โอ้ยเราก็ยังหาบัตรเราอยู่
มีโอกาสให้ละไปสิเอ้ย
เรายังหาบัตรเราอยู่บัตรเฮาก็บ่ได้ง่ายเนาะ
ลูกสาวพ่อใหญ่พายส่วนอีสีไปพี่น้องงานหยังสิ
ไปที่จ้ะ
งานหยัง
กี่แต่บ่ได้ใส่แต่งานนั้นเป็นเราก็บ่เอางานอยู่อันวัน 12,000
เดือนหนึ่ง
เออ
กินอยู่นั่นเจ้าของ
อยู่นำเขา
อยู่ไสเกาะ
อยู่วัน
อยู่สวรรค์ งานหยัง
งานบ้าน เราบ่ไปแล้วอะ
อืม สิไปไทย
อยากไปไทย
อืม
แต่เอา เฮ็ดงานบ้านเฮ็ดงานบ้านกับอัน เฮ็ดงานเลี้ยงน้องนะเขาเรียกว่า3.5 ล้าน
อยู่สวรรค์นะ
เออ
3 ล้าน 5ก็5,000
แต่มัน3.5 ล้านบัดนี้แหละ มันผู้เฮ็ดงานบ้านน่ะแท้เฮ็ดงานบ้านเนี่ย เฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดนั่นแหละ
อืม
ถ้าเอางานเลี้ยงน้อง
ไปไทยเดี๋ยวแหล้วสิเอ้ย
ไปแล้ว
ยันแต่มึงเว้าซื่อๆฮะ
ไม่ได้หรือไปได้ ให้ไปทำ
ก็ยังว่า พ่อมึงว่าคันมึงสิไปแท้ๆแล้วสิเอาให้เงินไปนั่น
ไม่ยากนะเงินน่ะนะโอ้กูไปยืมให้ก็ได้ไปอยู่ไหน
เออ ของเขามีข้าว
ไปได้ ไปได้ก็ไปได้นะว่า
เฮ็ดเฮือนนำอีซุยนี่
แต่มันบัน
อืม
เงินน่ะบ่ได้ยาก นี่
มันบัน
เขาเฮ็ดงานนี่เงินไปหาแต่ขายข้าวได้เดี๋ยวนี้
แต่มันมีงานอยู่บ่เลย อยู่ไทยนั่น
อ่า กับพ่อแม่อีหวานชวน
เอามาให้โลดเงินน่ะ
ก็แม่วันนะชวนนั่นแหละแม่วันนะ
แน่
แต่บ้านเรายังไม่ได้ออก
มันชวนแล้วก็ โอ้ยก็เจ้าหน่อยมันก็ออก
เงินนะทาง
เราชื่อเราเฮ็ดแต่เฮ็ดมาไหนเราเฮ็ด
แน่เฮ็ดแต่เฮิงแล้วจังมันก็ออก
เราว่าวันที่10ปลายแล้ววะ
แน่มื้อนี้ก็วันที่2สิเฮิงหยัง
ไม่ได้ให้เงินน่ะเสียไป
แต่หาอย่างยังบัตรทางก็มีเนาะ
มีผู้สนับสนุนให้ไปบ่แห้งสิมึงสิอุกนำเงินหยังบ่
เฮ็ดอะไรนะวะ
โอ้ย
ยืมให้แล้วนะเงิน5,000
กูย้านแต่มึงว่าเอาแอ้เลาแซ่หั่นแหละ หายซะเนาะ
ไปหาแล้วได้แต่มันบ่ได้บัตรนะ
เอื้อยกูหายซะเนาะได้ยินว่าลูกสาวสิปะผัว บ่แม่นปะพี่น้อง ไปทำงานแยกคนละทางกับผัวเอื้อยกูสิบ่แม่นลักไห้แล้วบ่ฮะซุ ย่างขึ้นแล้วผู้ซุผู้ซุ
มันเป็นรักหายวะ
ย่างขึ้นแล้วผู้
มันเป็นรักหายวะ
ไปเอางัวเนาะปลาตีนผู้ <laughs> อิ๊วพี่น้องเอ้ย คนอิหยังพอเป็นแนวนั้น สร้างเป็น
ใจเรามันให้ เรียกไปทำได้หนิ
แต่บ่เห็นบ่เฮาสวย
อืม แต่อยากหัว ตามนั้นพี่น้องเอ้ย ลูกสาวพ่อใหญ่พายส่วนอีสีไปแต่ว่า
ไป
สี FC น่ะก็รอลุ้นว่ามึงสิไปได้บ่มึงสิทำตามใจคำเว้าบ่หั้นเด้ FC ก็ลุ้นคือกันได้สิ
รุ่นบ่
เออ FC ก็รอลุ้น ถ้ามึงไปน่ะเขาเจ้าสิเฮเดี๋ยวนี้น่ะ
เข้าไปนะ
ว้ายเขาเจ้าสิดีใจแบบ
เข้าไปนะ
สุดๆเลยแหละอืม
ทำมาแล้วเขาก่อน
อืม
แล้วเขานี่ไปงานนี่ซุยปั่นก็ไป
อืม อืม
ไปเนี่ย เราถ่ายบ้านเราออกอีกนะ
อืม
ให้ตกรถอยู่นะ เงิน
อืม
ไปบุญนั้นก็มีแล้วได้
ก็อย่าห่วงนำเงินก็ยังว่าพ่อใหญ่เงี่ยงสนับสนุนบ่แห้งแหละ บ่ให้ห่วง
บ่แม่นว่าห่วงแต่ไปมาหางานอยู่ไสแบบนี้นะ
อ้าวก็แม่อีวานชวนไปอยู่มันสิหาให้แต่ว่า
เอ้า ก็ไปเป็นคู่กันอีกแหละ
อืม มึงก็บอกมันโทรหามันว่าหางานให้เฮานำเฮาสิลงพร้อมเจ้า
เงินเป็นที่จ้อ เงิน
แต่บ้านเรายังไม่ออกได้เลย
ว่าติ ยาคุมบ่ได้กินลงไปเดือนหนึ่งผัด อันน้ำเสื้อมันยังค้างบ่สิม่านจ้อยบ่สิขึ้นมาได้เนาะพี่อ้าย
เว้นได้เนาะ
ไว้คะแนนยาวเฮ็ดนั่นนั่นเด้
เออ อ้าวเจ้าบ่ได้กินยาคุมเฮ้ย
เฮ็ดนั่นคุ้มไว้ลูกอัดไว้ดูได้คะแนน
ว่า ไปไหม
โอ้ เราไข่ได้เนาะไว้นี่เบิ่งสิดึงนี่ ไข่นึงว่าดำนี่ต้องทำทีเดียวเลย ว้าย โอ้เคยเลยนี่
ลุกไปแล้วเมียดึงงัวบ่แพ้พี่น้องลุกไปแล้ว หิวน้ำกับบ่ทันแล้วซะนะปะไปจูงงัว ก็ลูกเคยน่ะก็พอสิจูงเข้าคอกก่อนสิไปทางใดก็ได้ ว่าโทรหาเมียจำจำ มึงก็บ่ได้เว้าหยังจักคำบ่สิ
อืม ก้อยนะวะ
อยากไปไสก็ไปมึงก็บ่ได้ถามอีก
บ่ได้ทำ
เออ เอ้ย
แต่เรารุ่นว่าเราเขาแล้ว เขานี่เฮาซั
FC ก็ถาลุ้นคือกัน
กเครื่องเลยนะเฮารอซักเครื่องแล้วนี่ก็เลยเริ่ม
FC ก็รอลุ้นคือกันนี่นะ
ได้ยินบ่
ถ้ามึงไป
เฮารอซักเครื่องแล้วนี่เฮารอไปงานนี้ซุย
เออถ้ามึงไปได้ก็
เฮา
FC คือสิเฮเลยแหละเขาเจ้าดีใจ
แล้วเฮาคิดเฮาความคิดของเฮาน่ะ เฮาจักซักเครื่องแล้วมื้ออื่นเฮาซักเครื่อง ซักเครื่องแล้ว
อืม
เห็นบ่
อืม
ทำงานในอีซุย
อืมทำงานเอาเงินค่ารถค่าล่าง
บัตรเงินออกโอ๊ยไป
อืม มันก็สิไปหั้นแหล้ว มันก็สิไปหั้นแหละคันมึงอยู่หั้นน่ะ บ่ไปกลางคืนมันก็ไปกลางเว็นคือเห็นนั่นแหละแต่ละเทื่อมันยังนำไปเนาะ
อ้าวบ่ไปคือเก่ามันแล้ว มันยังถาบัตรอีว่ายังแม่ผ่านอยู่
อยู่ไปหั้นแหล้วเนาะ
อืม แล้วถ้าแม่ผ่านยังบ่มีบัตร
อันเขาเฮ็ดธรรมดาบ่
อืม2,500
เฮ็ดด่วนหรือเฮ็ดธรรมดา
2,500
เฮ็ดเอง
เออ
อ๋อ อืมๆๆเฮ็ดเองเดือนเป็นเดือนผู้ใด
เป็นกูว่ะ
เออ กูเฮ็ดกับอีร้อยหั้นเดะ
ร้อยไทย
อีทินนี่เด้ ตอนลงเทพว่าหั้นน่ะไปเที่ยวน่ะ เดือนกว่า อืม เฮิงเฮ็ดเองน่ะ คันเฮ็ดด่วนน่ะแบบเฮ็ดด่วนน่ะ4-5-6 พันพู้นแหละให้เขาเฮ็ดให้เด้ แพง
อีลอยนะเฮ็ดอันนี้อยู่
หึบัตรประจำตัวบ่ได้เฮ็ดแล้วอีร้อย มีแต่พาสปอร์ต
มึงจ่ายไปซะ
กูบ่ได้เบิ่งจักว่ามันเบิดอันนั้นน่ะจักเฮ็ดตั้งแต่บ่ทันมีโควิดพู้บัตรสปอร์ตกูน่ะ แม่นเบิดอายุแล้วบ่ <laughs> บ่ได้เบิ่ง
กำหนดมันจักปีใช่ไหม
มันมีเป็นบางหัวเป็นลางปีลางหัวก็5 ปีลางหัวก็10 ปี เราบ่ได้เบิ่ง เป็นบางหัวใด เราก็บ่ได้เบิ่งซะ จักเบิดบ่จัก <coughs> ของพ่อบักแท็กยังเบิดแล้ว
ตูนมั้ย
สินึ่งมักบวบ
นอน
นึ่งมักบวบกินกับป่นไก่บ่
ไป
ยังมันเบิดเปล่าวะยังเหลือ2-3 อัน
จงไว้เฮ็ดหยังบัด
เออหนึ่งก็มันบ่เบิดดอกอันนั้นก็ยังหนึ่งบ่เบิด
เอาไว้แกงให้ไว้แกงใส่ปูใส่ปลา
แม่มันก็สิกินเบิดบ่
อืม FC สั่งมาว่าให้จีกซิมยายแป้ขาดถิ่มในเด้อเจ้สายว่าซั่นสิร้อยจีกอยู่ดอก พี่น้องเอ้ยมันแหละมันถั่วซะ FC <laughs> ว่าอยากหัวเด้ จะแม่นสาด